มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ จากตอนที่แล้วเรามาฟังกันต่อเลยนะคะ หลังจากที่ลองใช้อาราศาสตร์ตรงเสียนสแกนภายในของหลุมเท่าที่ทำได้ ฮันเซนก็ไม่สามารถสัมผัสถึงตัวตนของ monster ข้างในความมืดนั้นได้ ยังไงซะ ถ้าข้างในมี monster อยู่และรอดจากเหรียญของฮันเซนได้มันก็น่าจะวิ่งไปแล้วตอนนี้ ดังนั้นเมื่อไม่มีอะไรจะต้องกลัว ฮันเซนจึงตัดสินใจลงไปตรวจสอบดูในหลุม หลุมที่ฮันเซนสร้างขึ้นนั้นกว้างและลึกมากๆด้วย หมอกควันยังคงเกาะกลุ่มหนาแน่นในอากาศเนื่องจากระเบิดก่อนหน้านี้ ขณะที่ฮันเซนเข้าใกล้พื้นดินด้านล่าง เขาก็สามารถเห็นว่าแรงระเบิดมีความรุนแรงขนาดไหน แต่น่าแปลกที่ด้านล่างของหลุมมีอุโมงค์อยู่ เขาสามารถมองได้ว่ามันเป็นอุโมงค์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และดูเหมือนว่ามันจะยังนำไปที่แห่งหนึ่ง แสงที่ฮันเซนเห็นน่าจะมาจากข้างในนั้น และเรื่องนั้นก็ถูกยืนยันเมื่อเขาเห็นประกายแสงขณะที่มองเข้าไปในอุโมงค์ หลังจากที่เดินทางเข้าไปในอุโมงค์อันมืดมิด ฮันเซนก็พบว่าตัวเองมาถึงถ้ำแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างกว้าง มันเกือบจะดูเหมือนกับปลัง ซึ่งที่ใจกลางของถ้ำมีงูตัวหนึ่งอยู่ ตัวของมันนั้นมีสีดำสลับขาว แต่ส่วนสีขาวนั้นเรืองแสงออกมาจนเกือบจะดูเหมือนกับหลอดไฟนีออน เมื่อรับรู้อย่างนั้น ฮันเซนก็เริ่มคาดเดาว่ามันคงจะเป็นแสงที่เขาเห็นก่อนหน้านี้แน่ monster ตัวนั้นมีความยาวหลายร้อยเมตร แต่น่าแปลกที่หลังจากมองดูใกล้ๆแล้ว ฮันเซนก็สังเกตเห็นว่า monster ตัวนี้ไม่มีดวงตาหรือปาก ถ้าให้พูดตามตรงนอกจากผิวหนังที่เป็นเกล็ดแล้วรูปร่างของมันดูจะเหมือนกับไส้เดือนมากกว่า บริเวณส่วนปลายที่ฮันเซนเดาว่าเป็นใบหน้าของมันนั้นมีเขาอยู่อันนึง ซึ่ง monster ตัวนี้ไม่ได้กระดึบเหมือนไส้เดือนปกติ แต่มันสามารถเคลื่อนที่ด้วยการเลื้อยไปมาเหมือนกับงู ฮันเซนไม่ได้พุ่งเข้าไปโจมตี monster ตัวนี้ในทันที เขาเลือกที่จะสแกนมันดูก่อน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีที่เขาทำอย่างนั้น เพราะว่าเขาสัมผัสได้ว่ามันเป็น monster ขั้นสุดยอด มันไม่ได้อยู่นิ่งเฉยๆเช่นกัน และฮันเซนก็ทำให้แน่ใจว่าไม่ได้เข้าไปขวางทางมัน มันเลื้อยไปมาเรื่อยๆ เหมือนกับว่ากำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ ฮันเซนทำการซ่อนพลังชีวิตของตนเองเอาไว้ เพื่อที่เขาจะได้สอดแนมมันไปอีกสักระยะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ monster ตัวนี้กำลังหาอยู่ มันอาจจะเป็นสมบัติที่เขาสามารถแย่งมาเป็นของตนเองได้ ถ้า monster ตัวนั้นสังเกตเห็นเขาและเกิดการต่อสู้ขึ้นมาแล้วก็ฮันเซนก็ไม่สามารถจะฆ่ามันได้ ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องซ่อนตัวให้เนียนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แน่นอนว่าถ้าฮันเซนมีแกนยีนประจำตัวที่เป็นระดับอัญมณี เขาก็ควรจะลองสู้ดูสักครั้ง แต่เนื่องจากเขาไม่มีเขาจึงไม่คิดที่จะสู้กับมัน หลังจากที่มองดูอยู่สักพักในที่สุดฮันเซนก็เข้าใจว่า monster ตัวนี้ไม่ได้กำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ จริงๆแล้วมันกำลังขยายดินแดนใต้ดินน้อยๆของมันต่างหาก ดูเหมือนกับว่ามันเลื้อยไปรอบๆถ้ำเป็นวงกลม แต่ความจริงแล้วมันกำลังขุดพื้นดินรอบๆถ้ำของมันด้วยเกล็ดของมันทีละนิดทีละนิด ถ้ามอนสเตอร์ตัวนี้ยังคงทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้ำก็คงจะขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว
นี่มันต้องการสร้างหลุมศพที่สวยงามให้กับตัวเองก่อนที่จะตายไปอย่างนั้นเหรอ
ฮานเซนคิด ขณะที่ฮานเซนมองดูต่อไปด้วยความสงสัย จู่ๆก็มีบางสิ่งปรากฏขึ้นมาในดินที่มอนสเตอร์ตัวนั้นกำลังขุดอยู่ มันดูเหมือนกับวัตถุที่ทำขึ้นจากเซรามิก เมื่อมอนสเตอร์ตัวนั้นพบวัตถุชิ้นนั้น มันก็เริ่มขุดด้วยความเร็วที่มากขึ้นไปอีก สิ่งของที่ทำมาจากเซรามิกนั้นดูเหมือนกับว่าหม้อหรืออะไรทำนองนั้น แต่ในตอนนี้ยังยากที่จะบอกได้ว่ามันคืออะไร เนื่องจากมีดินจำนวนมากปกคลุมมันอยู่ ในตอนแรก ฮานเซนเชื่อว่ามันเป็นสิ่งของที่ถูกทำขึ้นด้วยฝีมือของมนุษย์ แต่ยิ่งมันโผล่พ้นดินมากเรื่อยๆ เขาก็พบว่าจริงๆแล้วมันคือไข่ฟองหนึ่ง จากที่ฮานเซนเห็นไข่น่าจะสูงประมาณ1 เมตร และส่วนใหญ่ของไข่ก็ยังคงฝังอยู่ในดินอยู่
มันคือไข่สินะ แต่ถ้าเป็นไข่จริงๆ แล้วมันเป็นของมอนสเตอร์ประหลาดนี้งั้นเหรอ หรือบางทีมอนสเตอร์ตัวนี้อาจจะกำลังขโมยไข่ที่เป็นของมอนสเตอร์ตัวอื่น
ฮานเซนคิด ในที่สุดมอนสเตอร์ก็ขุดไข่ออกมาได้ทั้งฟอง แต่มอนสเตอร์ก็ยังขุดต่อไปไม่หยุด และดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้สนใจไข่ฟองนี้เลย มันขุดลึกลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันหายลับสายตาของฮานเซนไป หัวใจของฮานเซนเต้นรัวด้วยความตื่นเต้น เขาคิดกับตนเอง
มันไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ไม่ว่าไข่นี้จะเป็นของใครก็ตาม แต่มันก็ดูเหมือนจะเป็นไข่ของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด ตรงนั้นมี Geno Point ขั้นสุดยอดถูกทิ้งเอาไว้ในที่โล่งโดยที่ไร้การป้องกัน และรอคอยให้เราไปเอาอยู่
ฮานเซนใช้ศาสตร์ตงเสวียนเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นไปแล้วจริงๆ ไม่ว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นกำลังจะไปที่ไหน แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่ามันไปไกลจากฮานเซนแล้ว
เอาล่ะ
ฮานเซนกระโดดลงไปหาไข่ที่อยู่ด้านล่าง ด้วยความเร่งรีบ ฮานเซนต้องการจะเอาไข่ใส่เข้าไปในขวดอำมหิตเพื่อจะได้เคลื่อนย้ายอย่างสะดวก แต่ขวดอำมหิตไม่ได้เหมือนกับน้ำเต้า มันไม่สามารถดูดสิ่งต่างๆเข้ามาเหมือนกับหลุมดำได้ และเขาจำเป็นต้องยกไข่ใส่ลงไปข้างในด้วยตนเอง แต่ไม่ว่าฮานเซนจะพยายามยังไงไข่ก็ไม่ขยับเขยื้อนเลย ฮานเซนไม่รู้ว่าทำไมไข่ถึงได้หนักขนาดนี้ ทั้งๆที่ข้างในน่าจะเป็นเพียงแค่ไข่แดงเท่านั้น ในตอนนี้เขาได้เผยตัวเองนานเกินไปแล้ว และเขาก็ต้องรีบคิดว่าควรจะทำอะไรต่อไปดี ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถย้ายไข่ออกไปได้ แต่เขาก็ไม่สามารถกินมันตรงนี้ได้เช่นกัน ขณะที่หานเซินพยายามคิดหาทางออกนั้น เขาก็ได้ยินเสียงของ monster ตัวนั้นกำลังกลับมา โชคดีที่มันค่อยๆกลับมาอย่างไม่เร่งรีบ มีโอกาสสูงที่มันยังไม่รู้ตัวว่ามีผู้บุกรุก หานเซินใช้เวลากับตัวเองอีก1 นาทีเพื่อหาวิธีการจัดการกับไข่ฟองนี้ ซึ่งเขาคาดเดาว่า monster นั้นน่าจะกลับมาในเวลานั้น
หรือว่าเราควรจะตัดใจแค่นี้
หานเซินถามตัวเอง แต่การจะหาไข่สุดยอดนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากๆ และความคิดที่ว่าจะต้องทิ้งมันไว้ที่นี่ก็ทำให้เขาปวดใจอย่างมาก สถานการณ์ในตอนนี้ เหมือนกับเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แต่หลังจากนั้นเขาก็รู้ตัวว่าได้ฉีกตั๋วลอตเตอรี่ของตนเองทิ้งไปแล้ว ฮานเซนพยายามที่จะลองดันไข่ดู เพราะมันน่าจะถูกกลิ้งไปได้ง่ายๆ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่ขยับเขยื้อนอยู่ดี ไข่ฟองนี้หนักอย่างไม่น่าเชื่อ ขณะที่หานเซินตัดสินใจกำลังหนีไปจากที่นี่นั้น เขาก็สังเกตเห็นสิ่งปกติกับไข่ฟองนี้
เจ้าจะพยายามพาข้าไปที่ไหน
ทันใดนั้นก็มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นมา หลังจากนั้นไม่นาน monster ตัวนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และบนหัวของมันก็มีสาวสวยคนหนึ่งอยู่ monster ตัวนั้นตรงเข้ามาที่ไข่ และเมื่อหญิงสาวคนนั้นเห็นไข่เธอก็ดูประหลาดใจ หญิงสาวลงมาจากหัวของงูและเดินเข้าไปหาไข่ หลังจากนั้นเธอก็ยื่นมือไปลูบไข่และพูด
ราชาอสรพิษ ไข่ดวงนี้เป็นของ monster ขั้นสุดยอดอย่างนั้นเหรอ
งูพยักหน้าให้กับหญิงสาว
ดีเลย พวกเราไม่ได้มี monster ขั้นสุดยอดในเมืองมาเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นพวกเราควรจะนำมันกลับไปกับพวกเราด้วย
หญิงสาวพูด งูเลื้อยเข้าไปพันตัวรอบๆไข่และพยายามที่จะยกไข่ขึ้นมาบนหลัง แต่ก่อนที่ราชาอสรพิษจะยกไข่ขึ้นมาได้ ไข่ก็แตกซะก่อน มันเป็นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงแล้วก็ทำให้เขาช็อกเล็กน้อย ในขณะที่พวกเขามองดูไข่แตกนั้นก็มีบางสิ่งออกมาจากไข่ มันเป็น monster รูปร่างมนุษย์ที่ส่องสว่างแสงสีขาวออกมา monster ตัวนั้นจริงๆแล้วก็คือหานเซินในตอนที่เขาสังเกตได้ถึงความผิดปกติของไข่ เขาก็ได้พบว่าจริงๆนั้นข้างในของมันว่างเปล่า ซึ่งสิ่งที่เขาทำหลังจากนั้นก็คือมุดเข้าไปในดินและเจาะที่ด้านล่างของไข่เพื่อเข้าไปข้างใน ในตอนแรกเขาแค่ต้องการจะเข้าไปดูข้างในไข่เผื่อว่ามันอาจจะมีอะไรถูกทิ้งเอาไว้ และเขาก็พบของบางสิ่งจริงๆ มันคือเห็ดที่ส่งกลิ่นหอมหวนออกมา ด้วยกลิ่นหอมที่เตะจมูก หานเซินจึงมีแผนที่จะกินพวกมัน แต่เขามีเพียงเวลาเพียงแค่เก็บเห็ดพวกนี้เข้าไปเท่านั้น ก่อนที่ตัวจะถูกเปิดเผย เพียงแค่กลิ่นหอมของเห็ดก็มากพอที่จะกระตุ้นเซลล์ภายในร่างกายของเขาทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา และมันก็สามารถทำให้หานเซินคิดถึงเมนูอาหารหลากหลายอย่างที่สามารถนำเห็ดไปทำได้เมื่อกลับถึงบ้าน
ของดีจริงๆ ของดีจริงๆ
หานเซินพูดกับตัวเองซ้ำๆก่อนจะนำเห็ดทั้งหมดใส่เข้าไปในขวดอำมหิต ซึ่งเห็ดไม่เหมือนกับไข่ที่หนักอย่างไม่น่าเชื่อ เขาสามารถหยิบมันขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย รวมทั้งหมดแล้วเขาก็เก็บเห็ดได้ทั้งหมด7อัน หลังจากนั้นหานเซินก็คิดที่จะหาทางหนีให้เร็วที่สุด แต่ก่อนที่เขาจะหนีไปได้นั้น งูก็มารัดไข่จนแตกซะก่อน ซึ่งทำให้หานเซินถูกเปิดเผยตัวตนอย่างเลี่ยงไม่ได้ และความคิดที่จะต้องแกล้งทำตัวเป็นมอนสเตอร์ที่เพิ่งเกิดก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา เมื่อหานเซินเงยหน้าขึ้นไปมอง เขาก็เห็นหญิงสาวและงูที่ไม่มีดวงตากำลังมองมาที่เขา หญิงสาวคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ เรื่องนั้นเห็นได้ชัดเจน เธอมีหูแมวและหางจิ้งจอก ซึ่งนั่นก็ปลุกความรักในสัตว์ขนปุกปุยของหานเซินขึ้นมา หานเซินสัมผัสได้ว่าเธอไม่ใช่สปิริต และเธอก็คงจะเป็นมอนสเตอร์รูปร่างมนุษย์มากกว่า โชคร้ายที่เขาไม่สามารถสัมผัสได้ถึงพลังของเธอว่าอยู่ระดับไหน แต่ไม่ว่าเธอจะเป็นอะไรก็ตาม เขาก็รู้ว่าไม่ควรจะประมาทกับเธอ
เราควรวิ่งหนีดีไหม
หานเซินสงสัย แต่ก่อนที่หานเซินจะสามารถตัดสินใจได้ ผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้นมา
พวกเราไม่ได้มีความคิดที่จะทำร้ายเจ้า มอนสเตอร์น้อยที่น่ารัก ข้าเป็นเจ้าของเมืองดาร์คสปิริต หวังว่าเจ้าจะเข้ามาเข้าร่วมกับพวกเรา
หานเซินประหลาดใจและโล่งใจในเวลาเดียวกัน พวกเธอไม่ได้มีจิตมุ่งร้ายอะไรต่อเขา และพวกเธอก็เชื่อว่าเขาเป็นมอนสเตอร์ตัวหนึ่งจริงๆ เมื่อหานเซินอยู่ในโหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอด สปิริตจะเชื่อว่าเขาเป็นสปิริต ส่วนมอนสเตอร์ก็จะเชื่อว่าเขาเป็นมอนสเตอร์ แต่หานเซินไม่ได้ทำท่าทางเหมือนกับมอนสเตอร์ที่เพิ่งจะเกิดใหม่ เขาถามไปตรงๆ
มันเป็นเมืองแบบไหน และภายในเมืองมีมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดอาศัยอยู่เท่าไหร่
ลูกหลานทั้งหมดของดาร์คสปิริตจำเป็นจะต้องมีเมืองเป็นของตนเองเพื่อเจริญเติบโต แต่สำหรับตอนนี้มันก็มีแค่ข้าและราชาอสรพิษตัวนี้เท่านั้น ถ้าเจ้าเข้าร่วมด้วย พวกเราก็จะมีกัน3คน หญิงสาวหน้าแดงขณะที่พูดพร้อมกับสะบัดหางไปมา แฮนเซนคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนที่จะสรุปว่ามันเป็นข้อเสนอที่ไม่เลวเลย เมื่อเห็นความเซ่อซ่าของเธอแล้วเขาก็คิดกับตนเอง
เธอคนนี้หลอกง่ายจริงๆ บางทีเราควรจะตามเธอไปเพื่อดูว่ามีของดีอะไรที่เราสามารถจะเอามาจากเธอได้ แล้วถ้าข้าเข้ารวมกับเจ้า ข้าจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง
หานเซินถาม
เจ้าเพิ่งจะเกิดใหม่อย่างนั้นใช่ไหม ข้าและราชาอสรพิษสามารถปกป้องเจ้าได้ พวกเราสามารถให้อาหารและความรักความอบอุ่นกับเจ้า
หญิงสาวหน้าแดงอีกครั้งก่อนที่จะพูดต่อ
แต่สำหรับตอนนี้พวกเรามีเพียงแค่เห็ดให้กินเท่านั้น แต่นี่ก็เป็นแค่วันแรกๆ เมื่อพวกเราโตมากกว่านี้ เมนูอาหารจะต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน ตกลง แล้วเจ้ามีชื่อว่าอะไร
หานเซินถาม หญิงสาวคิดว่าหานเซินอาจจะปฏิเสธ แต่เธอก็ตอบเขาไป
ชื่อของข้าคือหลิงเหมย แล้วเจ้าล่ะ ชื่อของข้าคือดอลล่า
หานเซินตอบ ขณะที่คิดมานานมากแล้วที่เขาไม่ได้ใช้ชื่อนี้
เอาล่ะดอลล่า พวกเรากลับกันเถอะ ถ้า Dark Spirit มาพบเจ้าเข้าแล้วก็ สถานการณ์คงจะไม่ดีนัก
หลิงเหมยชวนหานเซินขึ้นมาบนหลังของราชาอสรพิษ เธอดูเป็นผู้หญิงที่อ่อนต่อโลกมากๆ ดังนั้นหานเซินจึงพยายามถามคำถามกับเธอเท่าที่จะทำได้ เนื่องจากเขาต้องการข้อมูลให้มากที่สุด หานเซินประหลาดใจจากสิ่งที่ได้ยิน Dark Spirit ที่เธอพูดถึงจริงๆแล้วหมายถึงชนเผ่าของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด
ชนเผ่าจะตามล่าเราไหมนะ ถ้าพวกเขารู้ว่าเราลักพาตัวหลิงเหมย
หานเซินถามตัวเองขณะที่คิดว่าทำยังไงกับจิ้งจอกสาวนี้ดี หลิงเหมยพูดกับหานเซินตลอดทางโดยไม่หยุด เขาได้รู้ว่าตอนนี้ตนเองกำลังอยู่ในดินแดนใต้ดินที่กว้างใหญ่มากๆ หานเซินคาดเดาได้จากการพูดคุยที่ดูเจียมตัวของเธอว่าเมืองของเธอคงจะเป็นเมืองที่ค่อนข้างเล็ก เขาไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่สิ่งที่เขาได้ไปเห็นนั้นทำให้เขารู้สึกผิดหวังอยู่ดี ถึงเขาจะตั้งความคาดหวังเอาไว้ต่ำสุดๆแล้วก็ตาม หานเซินอึ้งกับสิ่งที่เห็น มันเป็นเพียงแค่ถ้ำแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ข้างๆแม่น้ำที่สกปรก
นี่น่ะเหรอที่เจ้าเรียกมันว่าเมือง
หานเซินถาม เขาไม่แน่ใจว่าเธอล้อเล่นหรือเปล่า เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับเมืองที่ไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรเลย หลิงเหมยหน้าแดงขณะที่พูดกับหานเซิน ข้างใต้พื้นดินนี้มีเมืองอยู่ไม่มาก แต่ไม่ต้องกังวลไป สักวันหนึ่งพวกเราจะต้องได้เมืองขนาดใหญ่มากแน่นอน นี่ก็เป็นเพียงแค่ที่พักชั่วคราวของพวกเราเท่านั้น หานเซินยิ้มแปลกๆและพูดกับเธอ
จริงๆแล้วเจ้าไม่ต้องมาอยู่ในที่แบบนี้เลย ถ้ำเล็กๆแบบนี้ไม่คู่ควรกับพวกเธอหรอก ด้วยการรวมพลังของพวกเรา พวกเราจะต้องยึดเมืองที่อยู่บนพื้นดินได้อย่างแน่นอน
จบแล้วค่ะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ